สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ เช้านี้ อยู่ที่นี่ครับผม
มีแต่เสาหลีกเนาะ
อยู่กับนายฮ้อยครับนายฮ้อยสิงโตทอง สิงโตฟาร์ม
โอ้มันไล่สดละ
ฮะ
อ่าสวัสดีครับ นี่นายฮ้อย สิงโตฟาร์มครับ จะมาสร้างฟาร์ม ทาวน์เฮาส์หนึ่งหลัง
อืม
หาคู่ดอนยังไม่มีเลยครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ว่างเสมอ หนาวๆอย่างนี้ยิ่งชอบใหญ่เลยแหละ
ที่นี่อากาศหนาวครับ
อากาศหนาวนะครับ บ้านผมอ่ะ ส่วนบ้านคุณหนาวไหม ถ้าหนาวอ่ะมาเลยมาหาพี่
โอเคครับวันนี้ก็ มาทำ ที่พักให้ นายฮ้อยครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับผมเช้านี้บรรยากาศดีๆนะครับผม อยู่ที่นี่ครับ แดดเริ่มออกแล้วครับวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรารับชมกันไปเรื่อยๆครับวันนี้ก็มาทำ ที่พักให้นายฮ้อยครับผม โอเคครับกำลังสร้างครับตอนนี้กำลังตอกไม้อยู่
มันก็ให้อยู่
เดี๋ยวจะขึ้นเสาครับขึ้นโครง
มันให้สามพัน
นี่ฮะทำอยู่ หลังร้าน ยายน้อยร้อยคกครับ
ฮะบ่บ่บ่เก่งกันนะ
บรรยากาศชิวๆยามเช้าครับ คือฮ้อนแท้เนาะมื้อนี้ สงฮ้อนแท้ อืม โอเคครับตอนนี้ก็เอาเสาขึ้นแล้วครับผม อากาศชิวๆยามเช้า ขึ้นแล้ว อืม
ครับ
ลูกขึ้นมาไงยังไง
ทางนี้มันคือตรงโมงอยู่
เอ้ยบ่
อันนี้มันสูงกว่าถ้าพูดมันต่ำได้
เนี่ยเราเลือกคุณแต่ก็ได้ จะได้แค่วัดผมแห้ง
ปัดนี้เขาคุก
พอจีทมต้นนี้
เนาะ
ก่อนหมู่ พอจะโยนได้
เออ
เอาดินมากวาดถมตัวนี้เหรอให้มันแน่นก่อน
นะ เสียเบี้ย
อืม
เนี่ย
ยาจบ
จบเด้ผู้ จ้างอย่างว่า
คือไว้ตรงนั้นละตัวนั้น ถมตัวนี้แล้วซะก่อน เอาตัวนี้ให้มันเป็นลักโลด อยู่ได้ก็ให้มันอยู่ตัวนี้เหมือนมันจริง
ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ได้
ยังบ่ทันสม
พอเราไม่นำมันทุบลง
นี่ก็ข่อยใจห้องก็ได้เฮ็ดเย็นๆข่อย ข่อยบ่ได้ใจห้อนนะข่อยเฮ็ดงาน เฮ็ดไปเรื่อย
มาคือยกมะพร้าวตะเสียวแท้เนี่ย
โอ้ยมือสันวันดีเนาะ
ๆมือกันวันดีเฮ้ย
เออ กลุ่มชุ่มเย็น
สามโมงเช้าเก้านาฬิกาพอดี
ฮะ
สามโมงเช้าเก้านาฬิกาพอดี
ว่าโอ้
เอาเรียกว่าอะไรนี่
ไปไป
โอ้บริตัวหลานนั่นสิ
บอ คนละอัน แล้วย้อนขึ้นแล้วตัวนี้ ย้อนไปช่องสามพุ่นละ เกือบเจ็ดพุ่นละ ทางนี้ต่ำ
เจ๊ยังเข้าไปดิ เจ๊สียังเข้าไปนะ
เอาเตะเข้าไปอีก เตะเตะเข้าบุญเตะออกดิ
เจ๊เข้าไป เออ เอาละ มาสิ
ยก
มาเตะ ผมเลย
จะเห็นในข้างหลาย
ย้อนจังน้อยเอาเนี่ยย้อนย้อนมัน
มีงวดคือมีอยู่นี่เท่านี้
ตั้ง ตั้ง
เอาเมื่อเราปัดอยู่ตรงนี้มันยังขึ้นเอง
อย่าคอยอย่าคอยจังน้อยมาจาก มาจากหกเซนพุ่นละ
เออ
มันต้องหน่อยละเจ๊คิดเท็จได้
ไอ้ขาวใหญ่อยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าเจ้าไปยืนตรงพุ่นเด้อยืนตรงพุ่น
ไหน
ยืนตรงพุ่นเบิ่งเบิ่งระดับมันเนี่ย
ไม่หยดเลยก็เลย น้อย
หลายตื่นเลยด้วย
ฮะ เอาขึ้นดีกว่า
เอา เอาอีก เอาอีกหน่อยนึงเออในการ
เราว่าเจ้ายังบอกมือนะ
ฮะ
จะจ่ายแล้วก็จะโอนมีเงินอยู่วะ หกพันกว่าหกพันสอง
บ่ได้เอามา
บ่บ่ได้มาเดี๋ยวขอถ่ายนี่ก่อนเดี๋ยวขอโอนไปกันแล้วก็
เอามาเลย
ยกขึ้นแล้ว
ยกล่ะ มีตัวสีมุ้งระเบิดนี่
อาปุตามานอนเด้อแรง มุ้งละแอมเลยบ่
เออ
เออกินดองบ่มาแรงค่ะถ้าเจ้าของเนื้อเนาะ
ญาติเขาซ่องก็แอมเลยเนาะ
ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้สักหน่อย
เอาให้ก็ได้นะจะออกมา
เดี๋ยวผมเรียนไปที่บ้าน
เอาเจ้าถือบินไป เอาเขาลูกภาพแล้วก็โอนเนี่ย
โทรศัพท์ก่อนได้โทรหาลูกพี่ก่อนให้มีคนเงินมาให้ผมครับ
โอ้ แต่ลองแล้วได้เงินใหม่นะ
คุณมาไหว้ก่อน
เออเงินก็บ่ได้เชียร์เพียงเลยจบก็ได้
ยาคนฉลองเขาก็มาหาลี่รอนี่แหละ
เนาะเออ
โอเคครับบินได้แล้วครับวันนี้ค่าใช้จ่าย โอเคครับผมตอนนี้ก็ เสาขึ้นแล้วครับสี่ต้น
โอ้สบายเลย
นี่
ห้องโยงเรือน อะไรก็ดี
บรรยากาศวันนี้ครับผมโอเคครับ โอเคครับช่างใหญ่ <laughs> นั่งอยู่นี่ครับผม
โฟร์แมน
โฟร์แมนเนี่ยนั่งอย่างนี้ครับ
โฟร์แมนนั่งคุมงาน
ขึ้นแล้วครับตอนนี้ ขึ้นไม้แล้ว เดี๋ยวก็จะเอาสังกะสีนะครับผม ขึ้นไปมุงหลังคานะครับผม ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ เมื่อกี้ก็ลงเสาไปนะครับผมสวัสดียามเช้าๆนะครับเช้านี้ก็ มาทำ ที่พักให้นายฮ้อยครับ ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นที่ เลี้ยงวัวครับ คอกวัว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของนายฮ้อยนะครับผม
จ้างที่ขึ้นไป
นายฮ้อยสิงโตฟาร์ม วันนี้ก็มาทำภารกิจช่วยกันครับผม ญาติพี่น้องมาช่วยกัน โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรับชมเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ ใส่สังกะสีมุงสังกะสีแล้วครับผม เจ้าหมาน้อยก็มานอนอยู่นี่ ว่าไงครับโฟร์แมน
โอ้วันนี้โฟร์แมนไม่ได้ดื่มเบียร์ไม่มีอารมณ์เลย วันนี้ยังไม่ได้แก้เบียร์เลย
เอาไปแก้ตอนเย็นนะ
ตอนเย็น
วันวันวันที่ยี่สิบ
โอ้ยตายเลย วันที่วันที่
โอเคครับวันนี้ หลังคาก็น่าจะเสร็จนะครับผม ต่อให้นายฮ้อยนายฮ้อยสิงโต โอเคครับตอนนี้ก็มุงหลังคาอยู่หลังคาสังกะสีก็อยู่บริเวณนี้นะครับผม ก็จะ
งามงาม
หยิบขึ้นหยิบขึ้น
ชมงามบอกมามามาชมรถเชิญเชิญ
แผ่นสองต่อเลยนายฮ้อยแผ่นสอง ตอนนี้กำลังนายฮ้อยกำลังจะเอาสังกะสี ไปส่งเขาอีกครับอันนี้ก็มุงเสร็จใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ที่พักนายฮ้อย สังกะสีก็น่าจะมุงเสร็จวันนี้นะครับผม นายฮ้อย เฮ้ยส่งยิ้มหน่อยสิ <laughs> โอเคครับผม
ได้หน่อย
เดี๋ยวถ่ายให้ ให้ชมตอนเสร็จครับผม
เรียนหน่อยยังไม่ได้แก้เบียร์เลยอ่ะ
โอเคครับเรามาดูกับข้าวเที่ยงกันดีกว่าครับวันนี้ว่ามีอะไรบ้างครับกับข้าวเที่ยงนี่เอามาแล้วกระติบข้าวเหนียว นะครับผม กระติบข้าวเหนียวมาดูกันสิว่ากับข้าวอะไร เอ้า ทำไมเปิดฝาไว้ กระติบข้าวเหนียว โอ้ นี่ ต้มปลานิล ต้มยำปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนกลิ่นหอม ส่วนนี้ ซั่วไก่ หรือ เปล่า กับข้าวครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริก อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกกับข้าวเที่ยงครับผมวันนี้หลังจากทำภารกิจ ทำที่พักให้นายฮ้อยครับผมนายฮ้อยสิงโตทองโอเคครับเดี๋ยวเรา สักพักเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าครับผม กินกันหลายคนครับวันนี้
เมนู มื้อเที่ยง
มาเด้อกินข้าว
ครับได้เวลากินข้าวแล้วครับผม
ข้าวแล้วได้เวลาแล้ว สิงโตฟาร์มกินข้าวก่อนนะครับ
ลุก เอิ้นซิกเดี๋ยวมากินข้าวเลย
ข้าวเรื่องมันก็บอก
ให้ผมเอิ้นบ่ อืม ข่อยบ่มีผู้เอิ้นข่อย
ถ้าบ่อยากว่าน้ำคำนี้คน
ใช่
ผู้ชาย
เออ
เอิ้นดอกบ่มีคนมาเขาเว้า บัดมานอนนำบ่ได้นอนนำควายเด้อว่านอนนำคนเด้
<laughs>
ให้เว้าดุ
มากินข้าวป้า ครับมีเบิดมีเบิดอะไรอยากป้า
อืม
ยังน้อยยังหนุ่มปานนี้มีมีเงินพอแห้งแล้วเชิญมาแก่ปานนี้แล้วคุณเจ้า
มีเบิ้ล
เบี้ยวเอ้ย
ครับ
อันนี้
มากินข้าว
ยามมาแรงเอาไปจูดเด้ออย่าเห็ดแนวนี้เด้อหลานเด้อ
อืม
เอียง
เห็ดจูดอันนี้
ผมเก็บกองไว้ซื้อ
เห็ดจูดโลดมันแดดแน่มึงค่ะ บอกคำโลดีวะ
บ่กินข้าวกัน
อืม
สาวโทคนคนละเล่นไปกี่
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาแล้ว
โอ้ยเยี่ยมดี เจ้าหมูเด้อเจ๊
บอกเอกพุดคู่บุญยับเข้ามา
เคยใหม่เนาะ
ทำมาพี่
กูตักใส่อีกต้มนะ ปลานะ
เอามาตักใส่เอง
ว่าหลายบ่เบิด ถึงว่า
ถ้ามันจะสู้เด้
จางบ่
เดี๋ยวโทรไปยับเขามาเขาบอก
อืม บ่แล้วน้ำมัน
กินรถเด้ออย่าเกรงใจเด้อ บ่ได้กินเงินกินเงาได้เอามาเกิดหมอเลย
รู้ครับ มากินข้าวมา โอ้ยหลายอย่างอยู่แล้ว
ว่าเอื้อหลายคนเลยนะสิบ่อิ่มฮะ
มากินข้าวมาหลายคนอยู่ได้ อืม หลายคนอยู่งานนั่น งานสังสรรค์นะ งานสังสรรค์เนื่องในครบยาวันครบยา อ่างานครบญาติเนาะเจ้าบุจักญาติบ่
อืม
มามามามีเบิดอาหารการกินมีแต่ของดีๆได้ ครับผม
โอ้เขาเกี่ยวปะคือกิโลไว้
ฮะ โอ้มาทางไกลผู้หลักกาฬสินธุ์ก็มีบ้านมาทางนครพนมก็มี หลายสว่างศพญาติ อืม เจ้ากินหรือบ่ เจ้า เจ้ากินหรือบ่ อืมถ้ากินชองคนเฮาก็ได้ดอก อืม
เฮ็ดปานเจียวนะเฮ้ย
เฮ็ดอยู่ครับ
อืม
บ่
กุ้ยดิผมเจียว
อ่าจำนี้ก่อนได้กินข้าวก่อน ครับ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  เอาวางมาเนี่ย มีมือวางไหมวางเนี่ยเจ้า วางละแม่ผมผมมีมือวาง
มีแต่มือบาย
<laughs> สะลงไป
อืม ปิดตาและปิดตาปลา
ใช้ผ่าใส่แล้วปีเนาะ
หกสิบสองปีแล้วจริงๆเลย
อืม
เที่ยงดีเลย
เที่ยงกว่า
กว่า
รู้สึกว่าโปรแกรมข่อยจะเจ็ดสิบสองข่อยยังเข้าไปยังแก่
หกสิบสองปี แต่ว่ายังหนุ่มอยู่
บ่นะข่อยยังจะเอาอีกเป็นเมียกันนะเจ็ดสิบสองแล้วก็ละ
นั่นละเดี๋ยว มีอยู่คู่ก็ได้บุตร คู่หนุ่มเขาได้บุตร หลาย
อายุอะไรแบบ
อยู่ไล่เลี่ยเดียวแล้วเขาก็ได้
มีเฮามีเฮายังเจ็ดสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด
ห้าสิบ หกสิบสองยังอยู่คุย
อืม
ห้าสิบกว่าก็มี
บัวดอกคิดว่า ย่านเขา
<laughs> ผมยังมาสู้ ผม หกสิบขึ้นผมยังว่าอยู่
อืม
อืม
อันนั้นสู้ไปดิ
เนอะ
อันนั้นสู้หกสิบ
ใจก็สู้ คันน้อยกว่าละใจก็ลบ ลบทุกอย่าง
โอ้ยมันจะสูงน้อยกว่าเลย
ว่า ว่าผู้เดียวเนาะคน
อิ่มเลยเอก
บ่ได้ บ่ได้อ่านแต่แนวเดียวนั่น
ไม่จะน้อยแหละที่ย่านเฮา
โอ้ ขั้นมันตายมันตายง่ายเด้อ
น้อยทำย่านเฮา บ่แม่นย่านเรื่องเชิงหรอก
เออเท่าขั้นมันตายไว้ของเราล่ะ
น้อยแล้วเฮาบ่เฮาบ่พาเช่าได้เฮ็ดเวียกอะไรเอามันมักแล้วบ่พาไปทำงานมันบ่ได้เรียนจริงเขาเขามันยังหนุ่มเขาก็ฮอก เขาบ่สิทนบ่
เฮ้ย นี่ดี
โอ้ยรอมันเสียเขานอนอยู่ซื่อๆเสีย
เออให้เขามานั่งนอนอยู่กับแม่นั่นนะ อยากได้เจ้าต้องให้เขาจะว่าเลยหาเมียเห็นงานช่วย
ครับ
เมียมานั่งเบิ่งมันบ่อยากขับมันเลยนะเอาไว้
เราขายกาแฟพร้อมแล้ว กาแฟกาแฟผลึกหรือผ้าพร้อม
กาแฟแกงกอก
ขายเลยกาแฟคุณแข็ง
ยังบ่เชื่ออยู่ไว้ว่าไงก็เรื่องว่ากินยาเพื่อแข็งบ่เชื่อ
แข่งไหน
โอ้ย
ไว้อยู่ไว้อยู่ฮะ ฉันเฒ่าแล้วแจ๊ด
ไม่บ่ลุง
อุ้ย
ว่าอากาศเจ้าร้อนเชื่อแล้ว
อย่าว่าผมบ่ให้ถามสักอย่างนะว่า
เออนะบ่เทียงเจ้าบ่บอกว่าไว้บอกนะ
แม่นบ่
แล้วก็บ่เชื่อใคร
อืม
เจ้า
โฆษณาบอกยาค่อยใหญ่ค่อยแข็งฮะ
เจ้าไปซื้อเองที่ไวอากาเหรอ
เออ
คือคือว่าสี่เม็ดเจ็ดร้อยไหน
อืม
ที่บอกให้นะชื่อว่ากินเบิ้ลล่ะสามเก้า
คือเก่าว่าอย่างนี้คือ
คือเก้า เนี่ย ความโฆษณาเพราะว่า
นี่แล้วว่าเอา
เบิ้ลเบิ้ลสามเทื่อก็ได้อยู่
ไม่แล้วว่าเอาสมบูปากเขา
อืม คือว่าเบิ้ลสาม เอาแต่ละเที่ยวเทื่อละชั่วโมง
ว่าเจ้า
ตายว่าเพื่อชั่วโมงเบิ้งก็เอามากินแล้วผมมันจะขึ้นอยู่กับแจ๊ก
ว่า ห้องห้องในห้องนี้ฮะ
กินแล้วมันย่านของเขา เขาคำใกล้ที่กระมุกตะโพกอยู่
ไม่กับเจ้าเลย ยกไฟแล้วเป็นบ่
โอ้ย โอ้ย
ผมไปเอาเนาะห้องห้องนี้ ไปเอาคือเก่าคือเจ้าว่าเหรอ
กาแฟวนแพนเบิดนักก็ได้ช่องห้าสิบบาท กินมาแล้วนักก็ได้
อยู่เป็นท่าแม่นบ่
บ่ห้าเปลี่ยนกินครับ
<laughs> บ่มีหยังแม่นบ่
บ่มีหยัง
อืม
ลองสั้นนุ่งไปนั่นเพราะว่า
<laughs> เปลี่ยนกินเนี่ย
มันเปลี่ยนกินเลย
อืม โอ้แซ่บนะ แซ่บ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 
เขาว่าเปลี่ยนกินแล้วเขาว่ายังตายเอาเหาะอยู่เลยทิพเช้า
บ่รู้แม่นบ่
เบิดล่ะ
อืม
ซาดแล้วซาดแล้ว ไปตีเยอะ ให้กินเก่าเชียวบ่ว่า
อืม
นานๆทีก็ธรรมดา
ว่า เท่าผู้ใหญ่นะฮะ เจ็ดสิบกว่าจากเจ็ดสิบตัวอะไรล่ะเข้าแปดสิบกว่าแล้ว อาทิตย์หนึ่งเอามาตลอด เด็กได้
มาไหน เปลี่ยนกิน
อืม
ถ้าเปลี่ยนกินแล้วกินยาหรอคือ
กินยาเพิ่มแล้ว
ที่ว่าหมายว่างรถอันนี้เหตุผลมันน่ะ
กินยาเพิ่ม
คือเขาสิเอาอินใหม่มานี่มันเปลี่ยนกินได้ถ้าเขาบอกกินยาแต่ว่าเขาเอาแค่ว่ากินเข้าไปความทนมันอยู่ซื่อ ยายาความทนซื่อไหน แต่ปกติเขาอยู่กินธรรมชาติยำลายได้กับเกินสามสิบนาทียี่สิบนาทีก็เสร็จ
อืม
อันนี้กินเข้าไปเกิดสี่สิบห้าสิบนาทีแบบนี้ แม่นบอกมันความทนของเขามันชู้ใจของคนที่เห็น
เจ้า บ่เชื่อใครหรอกคนก็ได้
อย่าอย่าอย่า คือบอกโซดาทำแล้วลูกพี่เอามาให้นะใช้ได้ยาดีฮะ
อืม
ยาดีอยู่ที่อยู่ไซกูจะบอกให้มึงว่าอยู่ไซวะ มึงเปลี่ยนกลิ่นโลดวะ
<laughs> ดีเบิดแม่นบ่
ถ้ามึงบุเคงมึงสาไปกี่ตีนโลด
อืม
บอกว่าก็ เดี๋ยวก็มึงกินข้าวเนี่ยมึงกินก้อยกูมือกูมือบางเรือนมึงขี้ยากเลย บอก
เบื่อแม่นบ่
อืม
ตำแจ่วนี่ก็แซ่บ
ไปแล้วครับนายฮ้อย ไปหาเลี้ยงวัวแล้วครับ นี่ครับอันนี้ก็ได้ได้ประมาณนี้ครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราก็จะไปจัดการ หรือไม้ คอกวัวครับผม โอเคครับ วันนี้ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวรับชมต่อครับผม เพราะว่า เดี๋ยวจะยาวเกินไปข้าวก็กินอิ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็บ๊ายบายให้หน่อยนะครับผม โอเคครับผม